สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวลัคนาและราศีกันย์ทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Cafe Horo อีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปนี้ก็ถึงคราวของการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์และสุขภาพประจำช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อยากขออนุญาตฝากคลิปสั้นๆก่อนเนาะ ใครที่ยังไม่ได้ฟังดวงการงานการเงินในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ ฟังความรักจบแล้วก็สามารถกด คลิป เอ้อ ไม่ใช่ กด กดตอนท้ายค่ะ เออ ไปฟังได้นะ พี่หมอมีแนะนำคลิปเอาไว้ให้ช่วงท้ายนะคะ ไปฟังกันได้นะคะ แล้วก็สำหรับคนมีคู่แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ สามารถกด time stamp ไปฟัง part ของตัวเองได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา ใดๆ เราฟังความรักกันจบแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมอยู่ฟังสุขภาพช่วงท้ายคลิปด้วยนะคะ ประมาณนี้ก็เดือนนี้นะคะ หน้าตาไพ่ก็จะคุ้นๆตากันนิดนึงนะคะ นั่นก็คือไพ่ทาโร่นะคะ สำหรับไพ่เรนมองเนี่ย พักไปสักแป๊บนึงแล้วกัน เพราะว่ามีลูกดวงกับลูกเพจที่ตามๆกันเนี่ย เขาบอกว่าอยากให้ทำทาโร่ให้ฟังบ้างนะคะ เขาคิดถึง ก็เลยอ่ะเดือนนี้หยิบไพ่ทาโร่กลับมาทำนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันก่อนว่าไพ่คนโสดของชาวลัคนาราศีกันนะคะ ในเดือนสิงหา ได้ไพ่อะไรมาบ้างนะคะ ก็จะมีไพ่หนึ่งดาบนะคะ หกดาบนะคะ เก้าเหรียญ ควีนเหรียญ เด็กไม้ เดวิล สี่เหรียญ สิบไม้ หนึ่งเหรียญ แล้วก็ไพ่สามเหรียญค่ะ ต้องบอกว่าคนโสดนะ เราเริ่มจากโสดสนิทก่อนเลยละกันนะ เดือนนี้เป็นเดือนที่แทบจะไม่ได้นึกถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์เลยนะคะ การงาน การเงิน และความมั่นคงนะ กลายเป็นเรื่องที่ชาวลัคนาราศีกันเนี่ย คิดถึงแล้วก็ให้ความสำคัญมากกว่าเรื่องของความรักนะคะ ถามว่าทำไม หลักๆอ่ะ มองว่าเรามองความมั่นคงมากกว่าอ่ะ ไม่ได้สนใจ อันนี้คือ energy หลัก ส่วนประเด็นถัดมาสาเหตุก็มองว่าเป็นที่ในใจของชาวลัคนาราศีกันยังมีบางอย่างที่มันยังค้างคานะคะ เช่นความรู้สึกเก่ากับคนเก่าๆ รวมถึงประสบการณ์ความรักที่ผ่านมาเนี่ย มันยังทำให้เรามองว่ายังไม่พร้อมกับการที่จะเปิดใจ แล้วก็ยังไม่กล้าที่จะเปิดใจใหม่แบบเต็มที่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้เลยกลายมาเป็นเดือนของการพักในเรื่องของความรักนั่นเองนะ แทบไม่มีอะไรให้พี่หมออ่านเลย ถ้าเป็นคนโสดสนิท แต่ถ้าถามว่า แล้วมันจะมีคนเข้ามาไหม บางคนก็คือเจ็บแหละ แล้วก็ ยังไม่พร้อมแหละ แต่แอบอยากรู้แบบไม่อยากเหงาไง อยากรู้ว่ามันพอจะมีคนเข้ามาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาจริงๆมีนะ มองว่ามีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่น่าสนใจด้วยนะ แต่ว่า ยังไม่ใช่คนที่ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยรู้สึกปลอดภัยอ่ะเก็ตปะคือเราอ่ะเพิ่งเจ็บมาหรือว่าเพิ่งแบบ ผ่านความรักมาหรือว่าเจอความรักไม่ดีมาเยอะอะไรประมาณนี้ค่ะคนที่เข้ามาในเดือนนี้เอาจริงๆเขาเขาดูน่าสนใจแหละดูมีเสน่ห์อย่างที่บอกค่ะแต่ว่า ก็มีบางอย่างในตัวเขาที่ยังทำให้ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยคือความมีเสน่ห์มากเกินไปก็ได้นะความแบบที่เขาเป็นคนแบบดึงดูดคนอื่นมากเกินไปนี่ก็ได้ด้วยนะเออแปลว่า มีชาวลัคนาราศีกันที่ฟังอยู่บางคนบางท่านนะคะหรือว่าหลายคนก็ได้นะ เคยมีความรักมาก่อนหน้านี้แล้วคนคนนั้นเจ้าชู้หรือว่าเป็นคนแบบมีพฤติกรรมลักษณะประมาณแบบที่คนคนเนี้ยคนที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยเขามีนั่นเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เราอ่ะยังรู้สึกว่าคนเนี้ยไม่ปลอดภัยต่อให้เขาดูดีแค่ไหนดูมีเสน่ห์แค่ไหนก็ยังไม่อยากเปิดใจให้เขานะคะนั่นก็คืออีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เดือนเนี้ยเรายังไม่เปิดใจให้ใครนอกจากเรื่องของการที่เราโฟกัสไปที่การงานการเงินแล้วเนี่ยก็มองว่าคนที่เข้ามาเนี่ยยังไม่มีคุณภาพแล้วกันเนาะมากพอให้ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยเปิดใจให้เขาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะต่อมาเป็นคนโสดอีกแบบหนึ่งก็คือคนโสดที่มีคนคุยหลายๆคนจะอยากรู้ค่ะว่า เรากับคนคุยเนี่ยมีโอกาสในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคุยกันมาสักระยะแล้วตอบ มันจะเป็นยังไงต่อไปจะมีคอมมิตเมนต์กันไหมอะไรเงี้ยหลายคนอยากรู้นะเดี๋ยวพี่หมออ่านให้นะคะต้องบอกว่าถ้าใน part คนคุยเนี่ยมองว่าความสัมพันธ์มันยังไม่ไม่คืบหน้าอ่ะยังไม่คืบหน้าแล้วก็มันยังไม่ชัดเจนค่ะต่างฝ่ายต่างก็ยังไม่กล้าพูดความต้องการของตัวเองนะคะใช้คำว่าความต้องการนะไม่ได้ใช้คำว่าความรู้สึกนะคะการที่เราเลือกที่จะคุยกับใครสักคนนะนั่นแปลว่า เราต้องเริ่มจาก ความรู้สึกดีก่อนอยู่แล้วเป็นทุนเนาะเราถึงอยากคุยกับเขาเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรู้สึกมองว่าต่างคนต่างรู้กันอยู่แล้วว่าเออเราสนใจคนนี้เขาสนใจเราเราสนใจเขาอันนี้คือจุดเริ่มต้นในการที่เราคุยกันแต่คำว่าความต้องการเนี่ยหมายถึง อยากจะพัฒนาไหมอ่าต้องการคอมมิตเมนต์ไหมที่เราคุยอยู่คืออะไรสถานะเราคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งต่างคนต่างยังไม่กล้าที่จะถามออกไปนะคะบวกกับมันมีคนคุยที่ พี่หมอมองว่ากันน่ะกำลังคุยอยู่กับใครสักคนที่เขามีพันธะนะพูดง่ายๆก็คือคุณอยู่ใน status ไม่ใช่ status สิใช้คำว่าอะไรดีเหมือนคุณกำลังคุยกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วในไพ่มันขึ้นอืมนั่นก็คือเหตุผลที่การที่จะคืบหน้าในเดือนนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ก็ เอาเป็นว่า สำหรับ อืม part คนคุยอ่ะ มันต้องแยกไง คือถ้าเกิดว่าคนที่เราคุยอยู่ เขาโสดร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะกลายมาเป็นประเด็นที่พี่หมอบอกตอนแรกอะค่ะ ก็คือมันไม่กล้าที่จะพูดความต้องการของตัวเองออกไป ซึ่งเป็นเราหรือเขาก็ได้หรือทั้งคู่เลยก็ได้นะ ต่างคนต่างไม่กล้า แล้วก็ในไพ่อะบอกว่า มันไม่ต้องรีบ เพราะฉะนั้นก็ คุยคุยไปก่อนก็ได้นะคะ มันยังไม่ได้แย่นะ บอกไว้ก่อนนะ ถ้าถ้าเขาโสดสนิทนะคะ ยังไม่ได้แย่ แต่ถ้าถ้าถ้าคาดหวังการมีคอมมิชเมนต์หรือการที่จะพูดคุยเรื่องสถานะการในเดือนนี้ แนะนำว่าอย่าคาดหวัง <laughs> ให้โฟกัสไปที่การเรียนรู้ การพูดคุยกันและกัน คือศึกษากันไปก่อน อารมณ์มันประมาณนั้น แต่ถ้าเกิดว่าคนคุยของคุณเนี่ย เขาไม่โสด นะ พี่หมอก็แนะนำว่าให้หันมาโฟกัสที่ตัวเอง นะคะ ทบทวนดูให้ดีว่าเราต้องการอะไรในความสัมพันธ์กันแน่นะ หรือบางคน บอกว่าหนูไม่รู้นะสิว่าเขาโสดหรือไม่โสด แล้วจริงๆหนูก็สงสัยเหมือนกัน อ่ะ ถ้าอย่างนั้นก็จะบอกว่า อย่าเพิ่งทุ่มเท ถ้าเกิดว่าเขาไม่ชัดเจน ในการที่จะคุยกับเรา ก็อย่าเพิ่งทุ่มเทอะไรไปนะคะ แล้วก็เหมือนกันค่ะ พูดเหมือนกับคนคุยที่แบบรู้แหละว่าเขาไม่โสดอะ หันกลับมาโฟกัสตัวเองนะคะ ทุ่มเทให้เขาเนี่ยเสียเวลาบอกเลย มันจะไม่ชัดเจนแน่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นหันกลับมาถามตัวเองทบทวนดูก่อนว่าเราต้องการอะไรในความสัมพันธ์ จะบอกว่าชาวลัคนาราศีกันย์ คุณขึ้นไพ่เอ่อ ควีนเหรียญมาในไพ่พี่หมอนะคะ ไพ่ใบนี้มันให้ความรู้สึกถึงคำว่า คุณค่า เพราะฉะนั้นคุณมีคุณค่ามากกว่าที่จะอยู่กับ คนแบบนี้ โอเคไหม คุณมีคุณค่ามากกว่า ที่จะอยู่กับความสัมพันธ์แบบนี้ แล้วเนี่ยมันเป็นแค่คนคุยนะ คุณยังรู้สึกเลยว่ามันอึดอัด มันไม่ชัดเจน มัน มันดูแบบเหนื่อย อ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าพัฒนาแล้วเนี่ย นอกจากมันจะผิดศีลธรรมแล้วเนี่ย เรา เรา เราเรื่องนี้เราไม่คุยกัน เราเข้าใจกันอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้ว เราจะไม่หยิบประเด็นนี้มาคุยกัน แต่ เราจะหยิบประเด็นที่ว่าคุณจะเหนื่อย ทุ่มเทไปแล้วมันก็เหมือนคุณไม่ได้อะไร ในไพ่เขาบอกว่าชาวลัคนาราศีกันเนี่ยมีคุณค่ามากกว่าที่จะอยู่กับอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็กลับมาอยู่กับตัวเอง โฟกัสไปที่เรื่องงาน โฟกัสไปที่เรื่องเงิน โฟกัสไปที่เรื่องอนาคต หรือแม้กระทั่งโฟกัสที่ความสุขของตัวเอง เชื่อเถอะ ถ้าคุณกำลังคุยกับคนที่มีเจ้าของแล้ว คุณไม่ได้ happy หรอก ก็อยากจะบอกให้ หันกลับมารักตัวเองมากๆแล้วกันนะคะ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือไพ่คนโสดนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาของชาวลัคนาราศีกันย์ ฟังจบแล้วอย่าเพิ่งปิดคลิปหนีเหมือนอย่างที่บอกนะคะ กด time stamp ไปฟังสุขภาพก่อนนะ แล้วถ้ายังไม่ได้ฟังการงานการเงิน ฟังสุขภาพจบแล้วนะคะ ช่วงท้ายคลิปเนี่ยมันมีแนะนำคลิปนะคะ ก็กดไปฟังไพ่การงานการเงินในเดือนสิงหาได้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไพ่ให้คนมีคู่ก่อนนะ โอเค เรามาดูคนมีคู่นะคะ ไพ่ที่ได้มาของคนมีคู่เนี่ยมีไพ่อะไรบ้าง อันนี้ชาวลัคนาราศีกันนะคะ ในเดือนสิงหานะ ไพ่ที่ได้นะคะ ก็จะมีสามเหรียญ เก้าไม้ ห้าไม้ค่ะ อัศวินเหรียญ หกดาบ สี่ไม้ เจ็ดไม้ สิบถ้วย แปดดาบ แล้วก็ สามไม้นะคะ ต้องบอกว่าเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างเหนื่อยนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ สาเหตุมาจากทั้งเรื่องส่วนตัวของเราเองนะคะ แล้วก็ เรื่องของความสัมพันธ์ก็มีส่วนนะคะ มันเป็นปัญหาที่สะสมมาเรื่อยๆ ความเหนื่อยที่สะสมมาเรื่อยๆนะคะ โดยเฉพาะคู่ไหนที่มีปัญหาในเรื่องของเวลานะ ในเรื่องของเวลา อ่ะ เริ่มจากเรื่องนี้เลยละกัน ใครนะ ชาวลัคนาราศีกันท่านใดนะคะ ที่คู่ครองของเราเนี่ย เขาเหมือนแบบ สนใจเรื่องงานเยอะกว่าเราอ่ะ มีเวลาให้เราน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในเดือนนี้บอกเลยก็ยังเป็นอย่างนั้น หรือชาวลัคนาราศีกันเองนั่นแหละที่เป็นฝ่ายเป็นก็ได้นะคะ อารมณ์มันเหมือนกับ ต่างคนต่างยุ่งเรื่องงานอ่ะ เออ หรือคนใดคนหนึ่งอ่ะยุ่งเรื่องงานจนทำให้ไม่มีเวลาให้กัน เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่มองว่าขึ้นแบบชัดๆเลยอ่ะ คือเรื่องของเวลา เรื่องของการแบบใช้เวลาร่วมกันเนี่ยมันมีน้อยนะคะ แล้วก็ ถ้าถามว่าทำไมถึงไม่มีเวลาให้กัน เมื่อกี้พูดแล้ว ถ้าพูดมันก็จะซ้ำนะ ก็คือเรื่องงาน อันนี้คือเด่นเลยนะคะ แล้วก็มันเกิดมาจากเรื่องของการสื่อสารได้ด้วยค่ะ ยิ่งถ้าก่อนหน้านี้มีคู่ที่แบบ คุยอะไรกันแล้วมันไม่ค่อยรู้เรื่องอะช่วงเดือนนี้มันก็เหมือนช่วงเดือนที่เราพยายามจะอยู่กับตัวเอง เขาพยายามจะอยู่กับตัวเอง แต่บอกก่อนนะ มันยังไม่ได้เลิกกันนะ ทุกคนอย่าเพิ่งคิดอย่างนั้นนะ มันแค่แบบต่างคนต่างทบทวน เพราะคุยกันแล้วมันตีกันอะเออ คุยกันแล้วมันตีกันก็หยุดคุยไปก่อน หยุดใช้เวลาร่วมกันไปก่อนอะไรเงี้ย เพราะเดี๋ยวพูดแล้วมันทะเลาะกัน พูดแล้วมันยิ่งไปกันใหญ่ แต่ในแง่ของ เอ่อความรู้สึกในแง่ของความมั่นคงในแง่ของความผูกพันนะพี่หมอบอกเลยว่าคู่นี้เนี่ยคือรักกันนะต่างฝ่ายต่างยังต้องการกันและกันในความสัมพันธ์ยังอยากเดินหน้าไปต่อด้วยกันนะคะเพียงแต่ว่าจัดการปัญหาที่ว่าเนี่ยได้ไม่ค่อยดีอย่างเรื่องเวลาอย่างเงี้ยอ่ะจริงๆแล้วการสร้างอนาคตอ่ะการทำงานโหมงานเยอะๆหนักๆก็เพราะว่าคุณอยากสร้างอนาคตด้วยกันอยากมีความมั่นคงในชีวิตในบริบทอื่นอ่ะในหน้าที่การงานในการเงินนู่นนี่นั่นทั้งคู่เนี่ยอยากจะให้มันมั่นคงแล้วท้ายที่สุดมีความสุขตรงนั้นร่วมกันนะคะแต่ว่าช่วงเนี้ยเออการเดินทางจะไปถึงเป้าหมายนั้นของคนสองคนเนี่ยมันยุ่งอยู่ต่างคนต่างยุ่งอ่ะยิ่งถ้าคู่ไหนแบบอ่ะบางคู่มีเรื่องบ้านนะมีเกณฑ์แบบคุยกันเรื่องบ้านอยากซื้อบ้านบางคู่มีเกณฑ์เรื่องการแต่งงานอยากแต่งงานบางคู่พูดถึงการสร้างครอบครัวอยากมีลูกสิ่งที่มันตามมาคืออะไรอะเรื่องเงินใช่ไหมคะเรื่องความมั่นคงอันนั้นแหละที่ ทั้งสองคนน่ะกำลังพยายามทำแล้วมันยากอยู่ในช่วงเนี้ยคือไปทุ่มเทให้เรื่องนั้นกันจนทำให้คุณไม่มีเวลาในการที่จะแสดงออกในเรื่องของความรัก มันขาดความหวือหวาขาดการเอาใจใส่มันละเลยมันขาดการดูแลซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะมันก็เลยทำให้เดือนนี้ อาจจะ รู้สึกเหนื่อยๆอ่ะรู้สึกเหนื่อยๆทำไม เราสองคนไม่มีเวลา นู้นนี้นั้นให้กันเลยอารมณ์มันประมาณนี้นะคะแต่จริงๆแล้วอ่ะยังพูดยังคุยยังสื่อสารกันได้ดีในระดับหนึ่งนะอยู่ที่ว่าคุณสองคนเนี่ยจะ เอ่อใช้ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะใช้ความ ประนีประนอมอ่าเข้าอกเข้าใจเห็นอกเห็นใจกันได้มากน้อยแค่ไหนเพราะมันก็มีเกณฑ์ทะเลาะกันอยู่ด้วยนะคะแต่มันไม่ได้แย่อารมณ์เหมือนเป็นลิ้นกับฟันไหมใช่นะเออใช้คำนี้ได้นะเหมือนแบบ อ่าเป็นเดือนที่กระทบกระทั่งกันบ้างได้ค่ะซึ่งมันเกิดมาจากความคาดหวังในกันและกันแหละรวมถึงเรื่องของเป้าหมายที่คุณสองคนวางร่วมกันนั่นแหละมันก็เลยอาจจะมีบางช่วงบางเวลาของเดือนเนี้ย ที่พอมันตึงมากอ่ะเราก็จะหงุดหงิดกันง่ายทะเลาะกันง่ายแต่จริงๆแล้วอ่ะเขาบอกว่าถ้าคุณใจเย็นคุณพูดกันแบบประนีประนอมคุณแบบไม่ใช้อารมณ์อ่ะมันคุยกันได้แล้วคุยกันได้ดีด้วยนะจะบอกไว้ก่อนคุยกันได้ดีด้วยก็ไม่เป็นไรนะคะเอาเป็นว่าเดือนเนี้ยเป็นเดือนที่พยายามพูดคุยหรือว่าสื่อสารกัน แบบ เขาเรียกว่ายังไงเย็นๆเป็นพลังงานเย็นคุยกันแบบใจเย็นๆอย่างเงี้ยมันจะช่วยให้ ทั้งสองคนเนี่ยสามารถที่จะผ่านพ้นปัญหาในช่วงเดือนนี้ไปได้ถามว่าปัญหาคืออะไรพูดไปเยอะละปัญหาหลักๆเลยอะหลักๆเลยเรื่องเวลานะมองว่าเรื่องเวลาเนี่ยขึ้นชัดมากนะคะไม่ค่อยมีเวลาให้กันบางคู่มีการวางแผนนะเดี๋ยวไปเที่ยวกันดีกว่าเออเราแบบ อ่า สองสามเดือนที่ผ่านมาเราแทบไม่มีเวลาให้กันเลย เดือนเนี้ยเราต้องไปแล้วนะ พอถึงเวลาก็ไม่ได้ไปอีกนะ ไม่ว่างอีกเนี่ย มันก็เอามาทะเลาะกันได้ละ เห็นไหมคะ แต่ถ้าคุณแบบเอาไม่ว่างอีกแล้วหรอ เสียใจนะ น้อยใจนะ แต่เข้าใจไม่เป็นไร เดี๋ยวเดือนหน้าก็ได้ มันจะจบเลย อารมณ์มันประมาณนี้นะคะ ก็ ใช้คำว่าอะไรดี อดทนแล้วกันเนาะ อดทนไปก่อน เพราะต่างคนต่างก็อยากจะให้เป้าหมายหรือว่าอนาคตของทั้งคู่เนี่ยมันสดใส ช่วงเดือนนี้เราอาจจะต่างคนต่างยุ่งเรื่องงานไม่ค่อยมีเวลาให้กัน แต่ท้ายที่สุดแล้วคุณต่างคนต่างทำให้กันนั่นเองนะคะ อยากจะมีกันและกันในชีวิตแหละ ก็ให้มองไปที่เป้าหมายใหญ่ๆ แล้วมันจะแฮปปี้ แต่ถ้ามองไปที่ระยะนี้ในเดือนนี้โฟกัสตรงนั้นมันแอบจะแบบ มันอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอะทำให้เรารู้สึกไม่โอเคนิดนึง แต่ถ้าเรามองไปไกลๆ เออ ที่เราเหนื่อยกันทุกวันเนี้ย ก็เพราะว่าเราอยากอยู่กับเขา เราอยากสร้างครอบครัวกับเขา เราอยากมีอนาคตร่วมกัน ถ้ามองแบบนี้เนี่ย แฮปปี้แน่นอนนะคะ ประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ที่มีคู่แล้วนะคะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปฟังสุขภาพกันอย่าเพิ่งปิดคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวพี่หมอเปิดไพ่สุขภาพให้ค่ะ มาต่อกันที่ไพ่สุขภาพนะคะ ของชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็ไพ่ที่ได้ก่อนละกันเนาะ ก็จะมีไพ่ควีนไม้แปดดาบเจ็ดดาบสามเหรียญแล้วก็คิงดาบ อาการแรกนะ เครียดค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ปัญหาแรกเลยในช่วงเดือนสิงหาคมที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพจะเป็นเรื่องของความเครียดเรื้อรัง เครียดสะสมอารมณ์แปรปรวนนะคะ หลายคนมีอาการมึนๆหัว คิดช้า สมองล้า เหนื่อยง่าย หรือแบบ energy มันตกอะระหว่างวันอะมันจะรู้สึกแบบไม่สดชื่นอะไรประมาณนี้ แล้วก็บางคนก็จะมีอาการแบบหงุดหงิดง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเกิดมันเกิดมาจากความเครียดนั่นเองนะคะ ปัญหาต่อมาเห็นชัดก็คือ ออฟฟิศซินโดรมนะคะ กล้ามเนื้อต่างๆนะคะ มีอาการแบบเจ็บช่วงคอหลังบ่าไหล่นะคะ หรือสะบักจากการนั่งทำงานนานๆ หรือว่าการใช้กล้ามเนื้อซ้ำๆอ่ะนะ ก็จะมีอาการพวกนี้เกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็สำหรับผู้หญิงนะคะ พี่หมอเห็นเรื่องของระบบฮอร์โมน หรือว่ารอบเดือนนะคะ มันมีปัญหาเกี่ยวกับ ฮอร์โมนอะ อารมณ์แปรปรวนนะคะ หน้าบวม ขาบวม ตัวบวม อะไรเงี้ย อ่า มันมาจากฮอร์โมน อ่า แล้วก็ รอบเดือนเนี่ยมาไม่ปกติอะ หรือว่ามีอาการผิดปกติระหว่างที่เรามีประจำเดือนหรือรอบเดือนก็ได้นะคะ แบบเจ็บหน้าอกเกินไป แบบไม่เคยเจ็บขนาดนี้ ปวดท้องก็ไม่เคยปวดขนาดนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือแบบ มีมีเกณฑ์แบบประจำเดือนปกติเนี่ยเราเป็นคนที่มีประจำเดือนมาแบบปกติก็คือมาตรงวันอะไรเงี้ยแต่อยู่ๆเดือนนี้มาช้ากว่าปกติหรือมาเร็วแล้วก็หายไปแล้วมาอีกอย่างนี้ได้ด้วยนะคะเอาเป็นว่าระบบฮอร์ฮอร์โมนของชาวลัคนาราศีกันหลายๆคนคุณผู้หญิงอ่ะ มันสร้างปัญหานี้ให้กับเรานะคะแล้วก็ปัญหาต่อมามองไปที่เรื่องของภูมิคุ้มกันค่ะช่วงนี้หลายๆคนเป็นภูมิแพ้นะคะไม่ว่าจะเป็น แพ้อากาศ แพ้อะไรก็ได้อะคือมันภูมิมันตกค่ะทุกคนมันก็เลยทำให้เกิดอาการเหล่านี้ได้ง่ายแล้วก็เป็นหวัดง่ายเจ็บคอคัดจมูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเกิดขึ้นได้ในช่วงเดือนสิงหานะคะแล้วก็เรื่องสุดท้ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพเนี่ยมองว่าจะเป็นเกี่ยวกับอุบัติเหตุเล็กๆซึ่งเกิดมาจากการที่เราทำอะไรเร็วเกินไปหรือการที่เราเนี่ยทำเคลื่อนไหวร่างกายของเรามันผิดท่าผิดจังหวะอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เกิดอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆได้นะคะอยากให้ระมัดระวังตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามาอันนี้ก็คือสุขภาพของชาวลัคนาราศีกันในช่วงเดือนสิงหาเห็นปะสั้นนิดเดียว <laughs> สั้นนิดเดียวประมาณนาทีสองนาทีไออย่างมากสามนาทีนะคะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยฟังจะได้คอยระวังนะประมาณนี้ค่ะก็จบแล้วค่ะสำหรับคลิป ความรักแล้วก็สุขภาพในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็อย่าลืมนะใครยังไม่ได้ฟังการงานแล้วก็การเงินนะคะสามารถ <coughs> ขออภัยค่ะสามารถกด time stamp โอ้ยไม่ใช่สิสามารถกดคลิกนะคะท้ายคลิปเนี่ยที่พี่หมอทำไว้ให้นะคะไปฟังกันได้นะคะก็สุดท้ายอยากขอขอบคุณนะคะชาวลัคนาราศีกันทุกท่านที่อยู่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะขอบคุณทุกการกดไลค์การกดแชร์การกดติดตามนะคะรวมถึงคอมเมนต์แนะนำติชมต่างๆเอาไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ